การตึงตรงบริเวณคอบ่าหรือการใช้ตัว upper trap มันก็จะลดลง มาดูกันครับ อันดับแรกครับก็คือหาเบาะหาอะไรปูด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะปวดหลังเสร็จแล้วนะครับ ให้ยกชันเข่าขึ้นนะครับเหยียดแขนนะครับ จับดัมเบลนะครับ หรือว่าจับแผ่นเพจก็ได้มันเล่นลักษณะของการเปิดมือนะครับผมเสร็จแล้วให้เหยียดขึ้นเหนือหัวไว้นะครับ หายใจเข้าลึก จังหวะหายใจออกนะครับ ให้เป่าลมออกให้สุดนะครับ ให้รู้สึกว่าซี่โครงมันยุบลงไปนะครับ ไปหาตรงบริเวณสะโพกนะครับ จนรู้สึกว่าท้องเกร็งและหน้ามันจะสั่นนะครับ สั่นเล็กๆนะครับผมพอหลังจากนั้นนะครับ หายใจเข้าอีกรอบหนึ่งพอเริ่มหายใจได้ใช่ไหมครับ step ต่อไปนะครับผมหายใจเข้าให้สุดปอดก่อนนะครับเหยียดแขนตรงไว้เนาะจังหวะหายใจออกเก็บซี่โครงนะครับ ให้รู้สึกว่าหน้าสั่นหรือเสียงสั่นตอนนี้เสียงผมสั่นแล้วครับ แสดงว่าเริ่มเข้าที่แล้วค่อยๆยกแขนขึ้นมาครับผม หนึ่ง แล้วค่อยๆลงไปหายพร้อมกับการหายใจเข้านะครับ หายใจออกแล้วก็เก็บซี่โครงให้สนิทครับ ให้รู้สึกว่าหน้าสั่นหรือตัวสั่นเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยยกแขนขึ้นมานะครับ ครั้งที่สอง นะครับ หายใจเข้า เตรียมตัวครั้งที่สามครับ หายใจเข้าลึกครับ หายใจออกให้สุดครับ แล้วก็เก็บซี่โครงนะครับ จะรู้สึกว่าหน้าสั่นนะครับ หน้าสั่นเสียงสั่นนะครับ ผมขึ้นแล้วครับ ครั้งที่ สามครับ หายใจเข้า เหตุผลนะครับว่าทำไมเราถึงต้องหายใจออกให้สุดนะครับ เพราะถ้าอยู่ใน position ที่นอนราบแบบนี้ได้เหยียดแขนสุดนะครับ การหายใจนะครับ หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้ามันคือปกตินะครับ แต่จังหวะหายใจออกนะครับซี่โครงโดนบังคับให้โดนดันลงข้างล่างนะครับผมซี่โครงก็จะเก็บอัตโนมัตินะครับ การเกร็งของท้องก็จะมากขึ้นกว่าปกตินะครับ นั่นแหละครับ เป็นจังหวะที่ตัวกระดูกสะบักเรานะครับ จากปกติที่เหลือนไหลเรายกตลอดเวลาหอตลอดเวลานะครับ โดนดึงลงมันทำให้ ประสิทธิภาพในการหดตัวหรือทิศทางในการทำงานของไอตัวกล้ามเนื้อชิ้นที่มันต้องดึงสะบักลงมานะมันทำงานมากขึ้นนะครับผมมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะครับที่เราจะยกแขนขึ้นมาและกระตุ้นกล้ามเนื้อชิ้นนั้นนะครับผมวิธีการแบบนี้นะครับทำแล้วนะครับอาการตึงตรงบริเวณคอบ่าหรือการใช้กล้ามเนื้อตัว upper trap มันก็จะลดลงนะครับอยากให้ลองไปทำดูนะครับ